ร้อน
หอมมาก ผมเกลือ นี่เดินไปแล้วข้ามทางม้าลาย จึงหนึ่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 งโอ้เราเดินผิดงามมาก สวย แล้ว
วันนี้เราจะไปเที่ยวซูวอนกัน1วัน เราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะ ที่ซูวอน เดินทางจากเมียงดงโซลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องไปทางไหนบ้าง
ไป let's go นี่ฮะเรากำลังอยู่บนรถไฟ ใต้ดินของเกาหลีนะฮะ เรากำลังจะเดินทางไปเมืองเก่านะฮะชื่ออะไรนะ
ซูวอน
ซูวอนโอเค ซูวอนซูวอน นี่
ตอนนี้เราอยู่ในรถบัสแล้ว
รถบัสนะครับ770
7770
7770นะครับพอเรา
โอ้ร้อนแรง
ลงสถานี ซังดงนะครับเราขึ้นมาทางออก4ก็จะเจอป้ายรถเมล์เลยนะครับ รถเมล์ก็จะจอดอยู่ที่ป้ายเลยนะครับ สะดวกมากนะครับนี่แล้วที่สำคัญนะฮะรถเมล์เขาต่างจากบ้านเราไปว่า มีที่ชาร์จด้วยดู นี่มี Type C มี Type USB นะครับสุดยอด ชาร์จฟรีจ้า นี่ เราถึง เมืองซูวอนแล้วครับเมืองเก่านี่ฮะ แต่ตอนนี้เราก็หาข้าวกินกันก่อน ไปพี่ชานนำไป
อันนี้ได้ ร้านนี้หนึ่งร้านละ
นี่อันนี้หนึ่งร้านแล้วเป็นช้อยนะครับอยู่ตรงข้ามเลย
เออนะ
แล้วก็มาร้านหนึ่งข้าวต้ม
เออระวัง
อยากกินแบบเป็นข้าวต้มหมูอย่างเงี้ยที่แบบในซีรีส์อ่ะเนี่ย
ระวังรถ
ที่เป็นไส้เนี่ยที่เป็นเนี่ย น่ากินอ่ะ
ไส้กรอกเลือดแต่เรากินไม่เป็นอ่ะ
เนี่ย
อยากกินใช่ไหม
ไส้กรอกเลือดไง
กินคนเดียวสองกินลองกินสอง อันหมายถึงว่า
น่ากิน ไส้กรอกเลือด
อยากกินอันนั้นก็กินได้นะแล้วก็เดี๋ยวถ้ากินไม่ได้ค่อยไปกินร้านแรกเอา
แล้วนี่ร้านนี้มีหลายอย่าง เธอลองรถนะ เนี่ยเธอร้านนี้เขามีปะ
ไปอ่ะ
เหรออ่ะเขาดูโอ้ยมีหลายร้านอยู่
หรือเอาร้านนั้น เอาร้านต้มเธอไหม
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
นี่ยังไม่ได้เปิดยังไม่เปิดกันนะ
ไป
เอาที่ เฮ้ยเธออยากกินอ่ะ
แล้วมันเธอจะมีอะไรกินปะ ว่าเธอไม่มีอะไรกินอ่ะดิ
เรายังไม่ค่อยหิว
บ้าเธอไม่กินจริงอ่ะ มีหอยด้วยร้านนี้
ถ้าร้านนั้นน่าจะกินกันได้เยอะได้
ไปไป ไปร้านนั้นแหละไป
แต่อันเนี้ยเธอก็แต่ก็น่าลองแต่เขากินไม่ได้อะ
ก็ใช่ไงเขากลัวเธอกิน
ได้ ลองกินก็ได้นะเธอ
ฮะ เอาไง
นะคะเราจะมาลองกินกันนะคะดูมามิ อ่ะลองไหมล่ะ
ไปนี่ครับเข้ามาแล้วแต่เป็นภาษาเกาหลีหมดซึ่งอ่านไม่ออกนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังจะสั่งฮะสั่งซุนแดอยู่นะฮะ นี่ พิชาสั่งได้ยัง
ยังไม่ได้กลัวกินไม่ได้อ่ะ
ก็อย่างอื่นไง
นี่ค่ะเรามา
โอ้โห
อันนี้กำลังเดือดมากๆกำลังเดือด
ไข่ อื้อหือ สุดยอดนี่ฮะ จะมีไส้กรอกเลือด นี่ไส้กรอกเลือดมีหนังหมูเขากินหมูอ่ะมีพวกไส้ นี่พวกหมู หมูเป็นหมูหมดเลยเธอนี่
แป๊บนึงนะ
เป็นหมู น่ากินมาก โอ้โห อื้อหือ อืม อืม อร่อย ต้องเอาข้าวใส่นะครับ อืม ถึงจะอร่อย ข้าวใส่ อืม
ใส่ไปเลยเหรอ
ใช่ใช่เขาดูหนังมาเยอะเขารู้เขาดูหนังซีรีส์มาเยอะ เหมือนเขาต้มไง อืม อืม อืมข้าวใส่ อืม นี่ไส้กรอกเลือด
ร้อน
อืม หอมมาก คุณเลือดอ่ะ
กิมจิกิมจิ อะไรนะ
อืม อร่อยเชื่อ ขนาดจอใหญ่
อืมอร่อย
อันนั้นอะไรอะ นี่หลังจากเรากินซุนแดเสร็จนะครับเป็นร้านแบบ original เลยนะ ร้านเนี้ย แบบคุณพี่คุณป้าคุณน้าเขาทำอร่อยมากนะครับจะอยู่ตรงข้ามนี้เลย นี่เลยวังเก่าซูวอนเลยฮะนี่ จะอยู่ตรงนี้เลย พิชาอร่อยปะ
อร่อย
สุดยอดเดี๋ยว ไป
ข้ามตรงนี้เดี๋ยวข้ามตรงนี้
พิชาพาเที่ยวฮะตอนนี้ ใส่แว่นก่อนแป๊บนึง วับเข้าไป
เออ ถ่ายรูปหน่อย
เล่นๆระวังรถ
อ่ะเอาใหม่
นี่ครับ
แดดแรง
แดดแรงครับตอนนี้หน้าร้อน วันนี้วันที่3พฤษภานะครับ2567นะครับแดดร้อนหน่อยนะครับแต่อากาศดีฮะก็คือไม่ร้อนไม่หนาว เย็นๆ แบบใส่เสื้อยืดเดินสบาย นี่เดินไปแล้วข้ามทางม้าลาย ถึงหนึ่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 งโอ้เราเดินผิดฝั่งนะเนี่ยต้องดูลูกศร เราต้องเดินฝั่งโน้น ไปแล้ว พิชาพาลุย นี่ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าจะตั้งกล้อง
ประตูซูวอล ตรงเนี้ยถ่ายให้เห็น
ตั้งกล้องไอ้นี่ไง ไอ้ที่
กระโดดข้ามมาที่เมืองซูวอนไง
เออดีไหม
เออดีดี
เขาจะให้
นี่ครับ อ๋อสวยงาม นี่ถึงประตูแล้ว โอ้โหข้างในลายข้างในสวยมาก ลายมังกรครับนี่ ประตู เมืองซูวอน ปึ๊บเนี่ย นี่ฮะเป็นประตูกำแพง จะมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ไปขึ้นกำแพงข้างบนเดินดูได้ ชมบรรยากาศ แต่ว่าคุณวิชาเขาจะไปร้านกาแฟนู่นครับ นี่ฮะ After Coffee Bar นะฮะใช่ไหม
ใช่
ครับเรากำลังจะไปร้านกาแฟ
เดินก่อนได้นะแล้วค่อยไปนั่งเราไม่ได้ปวด
paletscent เหรอเดี๋ยวเราค่อยไปพาพิชาขึ้นไปข้างบนก่อนไปเราจะขึ้นไปบนกำแพง ไปพิชาพาไปกำแพงเมืองเก่าซูวอน ก็เห็นวิว นี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เดินเล่นชมวิวลมพัดๆอากาศดีๆในวันที่แดดเปรี้ยงเลย <laughs> แต่ร้อนหน่อยเพราะเรามาหน้าร้อนแต่มันก็ดีอย่างก็ใส่เสื้อยืดสบายๆได้
คืออะไรนะ
เพราะเราอยู่ไทยเราร้อนอยู่แล้ว <laughs> อยู่ได้สบาย นี่ฮะ มาแล้ว เฮ้ยนี่ประตู อ๋อกำแพงเมือง ตรงนี้มีกำแพงนะฮะนี่
ไปแบบ เธอไปเลย
ฟ้าบ มีกำแพงประตูนะครับ เวลาเราดูซีรีส์จะบอกว่าพวกเจ้าเป็นใครอย่าเข้ามา <laughs> ที่ดูซีรีส์ไง พวกเจ้าเป็นใคร <laughs> นี่คือกำแพงซอมบี้
เออถ่ายรูปหน้าหน่อยดิ
ข้างใน กำแพงนะครับเขาจะมีนี่ ปุ๊บมีบันไดขึ้นไปบน อ๋อ ก็จะมีที่นั่งตรงนี้อาจจะเป็นที่นั่งพักของทหาร นี่ฮะ นี่ครับ อ๋อ ปุ๊บ ก็จะมี ช่อง <laughs> ไม่รู้ช่องลมหรือช่องส่องทหาร ครับ <laughs> ไม่รู้ช่องอะไร อ๋อ ไปละไม่มีอะไรละ นี่ร้านคาเฟ่กาแฟที่เราจะไปนะครับ นี่ paletscent นะครับ ไป พิชา นี่ฮะตรงนี้จะมีหลายร้านนะครับก็จะมีร้านชั้น1นะครับ ร้านชั้น2แล้วก็ร้านนี้นะครับ paletscent เนี่ยจะมีดาดฟ้าด้วย ต้องเดินขึ้นมาตรงนี้ตรงซอกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเข้าผิดร้าน มันจะได้บรรยากาศ นี่ครับ แต่ว่าดาดฟ้าตอนนี้นั่งไม่ได้ร้อนมาก คาสมิดา อันยองฮาเซโอ
เอาอะไรเธอ
เขาเอา
อเมริกาโน่ ไอซ์อเมริกาโน่ ถู อะไรอีกไหม
แค่นี้แหละ นี่ฮะตอนนี้ก็จะเห็น กำแพงเมืองซูวอนพอดี นี่ครับ สวยงาม บรรยากาศได้วิวได้ บรรยากาศของร้านนี่ฮะมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำให้เข้า นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ดีกว่าจะได้แบบดูวิว เป็นบาร์ดูวิว
ห้องน้ำ
จ้ะ
นะคะคุณทอมมี่
เด็กชงกาแฟ นี่เด็กชงกาแฟมาส่งแล้วครับ
มาลองชิมดิชิม
มาเสิร์ฟแล้วครับ
อืม อเมริกาโน่
แกโนไอซ์
อเมริกาโน่
นี่ อเมริกาโน่ไอซ์ ไอ โอ้โห
เป็นไง
ก็ปกติเหมือนกาแฟทั่วไป
อเมริกาโน่เนาะ
เออ
เอาอะไรมั่ง
ไม่ได้มีพิศวาสอะไรนะครับเพราะมันคืออเมริกาโน่กาแฟดำใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวเติมไซรัปได้นะ
เออบรรยากาศดีนะ
เย็น
ร้อนดิ <laughs> ต้อง
นี่เราถึงแล้ว ชิง วิชาเข้าไหน เข้าทางไหน ถึงแล้วชั้น4นี่ห้องสมุดของเรา ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว สวยสวยสวยๆนี่ เคาน์เตอร์ด้านหน้า เพิ่งเข้ามานะครับโอ้โห สวยมากเดี๋ยวผมแพนข้างบนให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูปึ๊บ ไง สุดยอด เดี๋ยวให้ถ่ายด้านบนให้ดู นี่ ไป ลุย นี่ฮะห้องสมุด ว้าว นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งนะฮะ มี สามารถชาร์จแล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก iPad ได้นะครับมือถือได้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดแสดง ศิลปะอะไรสักอย่างนะครับ นี่ตรงนี้ ไคลแม็กซ์ของเขา ปึ๊บนี่สวยงาม คนก็จะมานั่ง นี่สวยงามมาก สวยมากครับ นี่ สวยงาม ว้าว คุณวิชาครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ห้องสมุดค่ะ แต่ต้องเงียบๆนะคะอย่าเสียงดังนะคะ
<laughs>
อยู่ห้องสมุดซูวอน library เรายืนตรงนี้ โอ๊ตมัทฉะสโน
นี่วิชาต้องสั่งนะ Here
เนี่ยโอ๊ตมัทฉะสโน
โอ้ไม่ใช่สนง Here Yeah, I stay here. มาแล้วเด็กเสิร์ฟของเรานะฮะเด็กเสิร์ฟของเรา อึบอึบอึบ
อืม
นี่ฮะ ชาเขียวซุปเปอร์มัทฉะ
อืม อร่อย
ใช่ อันนี้อะไรฮะ
อันนี้แบบว่า
อันนี้มันคืออะไรอะที่เรากินอะมีข้าวเหนียวแดงมีมาร์ชเมลโล่ แล้วก็ม
เขาเรียกว่าถั่วแดงีไม่ได้ข้าวเหนียวแดง
อ๋อถั่วแดง <laughs> ถั่วแดงนะฮะ แล้วก็อะไรนะบิงซูอ่ะนะที่เขียวๆบิงซูมัทฉะ
อืม อืมอร่อย
ถูกใจคุณพิชาเลยฮะของหวาน
มาร์ชเมลโล่ดิ ของนิชาชอบกิน
ว้าว
อืม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พอดีเราไม่ได้อัดกันเยอะนะคะ ไปดู short video ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ